ทุกคนค่ะ วันนี้ เรามา เอ๊ะแต่แม่ เรามาเที่ยว หาดยะนุ้ย ยะนุ้ยซึ่งแบบน้ำใสมาก ใสจนแบบ แต่วันนี้แดดแรงนะ เดี๋ยวให้ดู นะ โอ๊ย โอ๊ย พี่นกฮัลโหล
มองไม่เห็นเลย
อ๋อแดด เดี๋ยวนะ กลับกล้องตรงไหนวะ ตรงนี้ข้างบนมันจะเป็นจุดชมวิวกังหันที่เราเคยมาถ่ายรูปข้างบนเป็นจุดชมวิวแล้วก็ตรงฝั่งโน้นที่เราเห็นนะคะ ตรงมีโรงแรมตรงนั้นมันก็เป็นหาดอีกหาดหนึ่งเป็นหาดในหาง แล้วก็ตรงโน้นเห็นไหมยอดเขาสูงๆยอดเขาสูงๆตรงโน้นที่เรามองเห็น นู้นๆไหนตรงโน้นนะคะ คือแหลมพรหมเทพ แหลมพรหมเทพเดี๋ยวเราจะ เดินเดินหาที่ถ่ายรูปก่อน
แล้วทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือรูปบางส่วนที่เราได้จากทริปหาดยะนุ้ยของเราในครั้งนี้ ทุกคนว่ายังไงบ้างคะ มันสวยมันจึ้งมันโอเคมากใช่ไหมเราว่าเราโอเคนะคะกับทริปนี้